ปิดเลย
อะไรนะลูก โอเค
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ มีอะไรบ้างคะสิบบาทเลยค่ะ
ห้าบาทยี่สิบครับผม อะไรดี
สามสิบบาทค่ะ
ขอบคุณ
ยกถุงมาแล้วก็เท
เพราะปริมาตรมันอันไม่เท่ากันไง
อืม
เดี๋ยวพี่ทำ
ถ้าเกิดรวมโหลไปอะเวลาตักเดี๋ยวพี่กลัวจะ เดี๋ยวมันมากเดี๋ยวมันน้อยไม่ได้ไง
เรียกมา ไม่รู้ได้ไง น้ำแก้วหนึ่ง
หรือว่าจะเอา ต้องลองดูก่อน
เรียกไปตี
เจ้านี่นะ
ลองลองดูก่อนลองดูขนาดสิบสาม
ม่วงผลไม้ที่บาทจ้า
คุยเรื่องอะไร
สิบบาทม่วงผลไม้
เนื้อโกโก้มันเยอะแต่พวกชาเย็นมันจะน้อย
ไปอะไรเพื่อน แกล้งเพื่อนเนี่ย
เป็น
ผสมเลยไหมคะ
ได้ ทำไม่ได้ไม่ได้อดอด
อะไรดีจ๊ะ เหมือนเดิมนะคะไมโลไข่ไมโลไข่มุกไซส์กลางนะ
ครับผม
รอสักครู่นะคะ
ตก